สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้มาพบกับโอสายลุยเหมือนเดิมครับ นี่ครับวันนี้ผมจะมาดูผลผลิตที่เคยปลูกไว้นะครับนี่ ก็ปลูกไม่ถึงสามเดือนนะครับ นี่ครับดูผลผลิตครับ พื้นที่เล็กๆแต่ว่าเราก็ได้ผลผลิตกินนะครับนี่ นี่ครับอันนี้ทางเข้าแต่ผม แบบบ้านๆเลย นี่ครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ นี่ครับปลูกไม่ถึงสามเดือนครับผม ตะไคร้ก็งามครับตะไคร้ข่าใบมะกรูด นี่ครับ งามมาก อันนี้ มะเขือพวงกำลังงามครับ ส่วนนี้มะเขือยาวอันนี้มะเขือ มะเขือเปราะ แล้วก็พริกครับพริกดกมาก แล้วก็ใบกะเพราครับ ใบกะเพรานี่งามครับอย่างงามเลย นี่ครับ ใบกะเพรา แล้วก็ใบ อีตู ใบนางรักนะครับแล้วก็ใบโหระพาครับกำลังงาม แล้วส่วนที่ผมเพิ่มเติมมานี่ครับ นี่ครับผมปลูกเพิ่ม นี่ข่าครับผม นี่ครับ <coughs> อันนี้จะเป็นแตงกวานะครับ นี่ครับเดี๋ยว ผมจะพาดก่อน นี่ครับอันนี้จะเป็นแตงกวากำลังงามเลยครับ นี่ครับ อันนี้ข้าวโพดดำนะครับนี่สับปะรดแซมไว้ ข้าวโพดนี่ปลูกแป๊บเดียวครับจะได้กินฝักแล้วครับนี่ ออกฝักเต็มแล้วครับปลูกไม่ถึงสามเดือนครับ ได้ผลผลิต นี่ครับฝักกำลังโตครับผม ฝักกำลังใหญ่ สุดยอดมากครับนี่ นี่ครับ อันนี้ผักบุ้งครับต้นกำลังงามเลยครับนี่ ผักบุ้งอันนี้ กะหล่ำกวางตุ้งคะน้าครับนี่ ปลูกรวมไปเลยครับ แล้วนี่ครับ นี่ครับกำลังเป็นลูกครับนี่กำลังดกเลยครับผม นี่ครับ อืม นี่ครับอีกลูกหนึ่ง นี่ครับ กำลังเป็นลูกนี่ครับ ลูกใหญ่มาก ได้ผลผลิตไวมากครับ นี่ครับผมกำลัง ออกลูกออกดอก สุดยอดมากครับผม ดีกว่าอยู่เฉยๆครับ <coughs> นี่ครับมันเป็นผักปลอดสารพิษด้วยครับผมไม่ต้องใช้สารเคมี นี่ครับขยันปลูกก็ไม่ต้องซื้อเขาครับ ถ้าปลูกเยอะก็ได้ขายครับนี่ขนาดผมปลูกแค่เล็กๆนะเนี่ย นี่ครับ ปลูกเล็กๆผมยังได้ผลผลิตขนาดนี้แป๊บเดียวครับงามมาก แค่นี้ก็โอเคครับผมภูมิใจแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ครับผมเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจและช่วยแชร์กด ซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับโอสายลุยด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ